เกียรติยศเหนือคำบรรยาย เสือคาบดาบร6,001และวันนี้นะครับก็เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ท่านผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 6 ได้เป็นประธานในพิธีประดับเครื่องหมาย แสดงวิทยาฐานะการรบแบบจู่โจม หรือเสือคาบดาบที่เรารู้จักกัน ให้แก่กำลังพลที่สำเร็จการศึกษาทั้ง 5 นาย เครื่องหมายนี้ไม่ใช่เพียงแค่โลหะที่ประดับหน้าอก แต่คือสัญลักษณ์ของความอดทน ความกล้าหาญและขีดความสามารถที่เหนือขีดจำกัด เพื่อแสดงถึงความเป็นมืออาชีพที่พร้อมปฏิบัติภารกิจในทุกรูปแบบ กว่าจะได้เครื่องหมายเสือคาบดาบมาประดับอก ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อ ความเหนื่อยยาก และใจที่เด็ดเดี่ยว วันนี้พวกคุณคือความภูมิใจของหน่วย และพร้อมแล้วที่จะเป็นกำลังหลักในการปกป้องชาติศาสน์กษัตริย์ ด้วยวิถีของนักรบจู่โจมอย่างแท้จริง
ของน้องๆนะครับ
เหล็กจะแกร่งได้ต้องผ่านไฟที่ร้อนแรง ขอแสดงความยินดีกับเหล่านักรบจู่โจมใหม่ทุกนาย ที่ผ่านการทดสอบทั้งร่างกายและจิตใจอย่างสมเกียรติ
ต่างๆที่สื่อออกไปนะครับ ก็จะบ่งบอกถึง ความรัก ความเหนียวแน่นเรื่อง ของการกระทำพิธีในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บังคับแล้วก็กำลังพล ทั้งนายทหารนายสิบนะครับ ที่ สารสนเทศนะครับที่ ร้อยอบที่3นะครับของฝ่ายบริการก็เรื่องต่างๆที่ของ สายงานต่างๆของตัวเองแล้วก็เรื่องของ ตอบข้อซักถามกำลังพลนะครับผมมีใบ กระดาษให้นะครับเขียนคำ ข้อซักถามของแต่ละสายงานนะครับ
ยินดีด้วยครับน้อง ยินดีด้วยครับ ยินดีครับ ยินดีด้วยครับ
ให้เป็นของขวัญปีใหม่เว้ย
อ่ะ
ไป
ยินดีด้วยครับน้อง
มีความสุขความเจริญ
สุดยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยม
เอาไปของขวัญปีใหม่เว้ยมีความสุขความเจริญ
ยินดีด้วยครับน้องยินดีด้วยครับ เยี่ยมเยี่ยม
เอามนุษย์กบต่อ
ยินดีด้วยครับน้อง
ดีมากเยี่ยม
เยี่ยม ยินดีด้วยครับน้อง
ของขวัญของขวัญ
ครับ
เดี๋ยวมอบของขวัญให้น้องของขวัญปีใหม่
เอาดีฟันต่อเอาอะไรต่อเนี่ย
ของขวัญปีใหม่อ่ะ
ส่งทางอากาศครับ
เอา
ยินดีด้วยน้องของขวัญปีใหม่เว้ยครับไป
นี่นะครับพี่อาจะประดับเสือให้น้องใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เสือรุ่นพี่ประดับให้เสือรุ่นน้องนะครับ นี่ ตบเลยไหมเนี่ยตบเลยไหมเนี่ย
เออ
ต้องตบแล้ว
ใส่อันนี้ก่อน
โอ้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 
ถ้าตัวแบบนั้นก็ น่าจะ
ฟังเลยใช่ไหม เลือดซิบ เอาพี่ประดับให้
เอา สุดยอดไอ้น้อง
ครับ
อัพครับ
ไอ้น้องครับนี่เสือรุ่นพี่กับเสือรุ่นน้อง นี่ก็เสือรุ่นพี่อึ๊บอึ๊บนี
หิวเรา
่
ไม่บน
ครับ
จำใจฝืนทน
จู่โจมยอมหัวใจในจู่โจม
ล้าวลาน ดง